线路接近 ICONSIAM 泼水节狂欢活动。
สวยงามจริงๆนะครับและมีความหมายมากๆเลยนะครับ ขอเรียนเชิญคุณโบเมลดาและคุณวินเมธวินอยู่กับเราบนเวทีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ งดงามวิจิตรการตามากๆเลยครับ
โอ้โห สวยหล่อจับใจจริงๆ ทุกๆท่านคะ นี่คือป่าหิมพานต์ค่ะ ยกความงดงามในวรรณคดีไทย
เลยครับทั้งสองท่านเลยนะครับขออนุญาตนะครับ
อดใจไว้อีกสักครู่เดียวเท่านั้นนะคะโอ้โห
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ใครเห็นแล้วใจฟูใจชื้นสม Exactly ขออนุญาตพาสุภาพบุรุษสุภาพสตรีสองท่านนี้ให้เกียรติบริเวณด้านขวาของเวทีก่อนได้ไหมคะ
เรียนเชิญทั้งสองท่านก่อนเลยนะครับ
ดิฉันอยู่ใกล้ๆแล้วใจสั่นยังไงบอกไม่ถูกเลยนะคะ
เชิญครับ เชิญคุณนางสงกรานต์ของเราครับ
คุณดูสิ นางสงกรานต์นะคะ และคุณวินเมธาวินคนทันนะคะ วันนี้ให้เกียรติกับเราเป็นอย่างยิ่งนะคะ ทุกท่านค่ะนี่คือภาพบรรยากาศที่สวยงาม จะพาทุกท่านเข้า
นะครับรวมถึงการแสดงเปิดงานของเราไปสวยสดงดงามจริงๆเรียกว่าเป็นเทศกาลระดับโลกที่หลายคนรอคอยครับ
ใช่แล้วนะคะ โอกาสต่อจากนี้ไปขออนุญาตค่ะ ในการกราบเรียนเชิญบุคคลสำคัญของเราให้เกียรติมาด้านบนเวทีแห่งนี้นะคะ ท่านแรกค่ะ ขออนุญาตในการกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำกระทรวงวัฒนธรรม ท่านประธานสภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร คุณพรหมภูมิ วิพัฒน์ภูมิประเทศค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ และท่านที่สองครับผมขอเรียนเชิญท่านรองปลัดกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครนะครับคุณวิรัตมนัสสนิทวงศ์ครับ
กราบเรียนเชิญสู่ด้านบนเวทีแห่งนี้ค่ะ ขออนุญาตในการกราบเรียนเชิญขึ้นสู่ด้านบนเวทีนะคะ ท่านกรรมการผู้จัดการบริษัทไอคอนสยามของเราคุณสุพจน์ชัยวัฒน์สิริกุลค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ และผมขอเรียนเชิญครับ ท่านผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณณัฐ ครุฑสูตรครับ
และแน่นอนนะคะ นางสงกรานต์และตัวแทนของป่าหิมพานต์ผู้ปกป้องดูแล วันนี้คงจะต้องเรียนเชิญเข้าสู่พิธีเปิดกับเรานะคะ
เชิญ
หน่อยได้ไหมคะ
ให้คุณโบเมลดาและคุณวินเมธวินนะครับ ช่วงต่อไปนี้จะเป็นช่วงพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ
ทุกท่านขาในพิธีเปิดของเรานะคะ จะมีเอฟเฟกต์น้ำค่ะ ดังนั้นท่านใดที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ ระมัดระวังกันนิดหนึ่งนะคะ because there will be some water features, ladies and gentlemen, so I like to a mild reminder, maybe look out for your phones and your cameras, right?
That's great.
<laughs>
Take a good care with your electronic devices from now on, okay?
好了，ตอนนี้我们现在呢，开幕典礼即将开始了，大家准备好了吗？好了，ทุกคนพร้อมแล้วค่ะ
ครับผมเรามาร่วมกันนับถอยหลังเพื่อเป็นการเปิดงานนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ 5 4 3 2 1
ทุกท่านคะนี่คือความยิ่งใหญ่อลังการค่ะ และ Water Features และ Water Effect สุดอลังการของเรานะคะโอ้ขอเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับพิธีเปิดที่สวยงามของเราหน่อยได้ไหมคะ
A round of applause, and this is how we celebrate the grand celebration of Thai New Year. This is Maha Songkran Festival. Ladies and gentlemen, once again, please take good care with your electronic devices, your phones and cameras, as we featuring this beautiful celebration of grand opening with blissful water.
我们这里个5年暹罗天地 ICONSIAM 的宋干节庆祝活动正式开始了，各位来宾，เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะในว่าเวลาต่อจากนี้ไปขออนุญาตในการเชิญ
เต้นกันเลยนะสิ
ใครตื่นเต้นเหมือนดิฉันบ้างคะขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมเล่าเร็ว
เอาล่ะ เราอยากจะพูดคุยกันแล้วด้วยก่อนอื่นให้ทั้งสองท่านได้ทักทายแฟนๆก่อนดีกว่าไหม
เรียนเชิญค่ะ
เชิญเลยครับคุณวินครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมวินเมธวินนะครับ
สวัสดีครับ คุณโบครับ
สวัสดีค่ะ โบเมลดาค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว้าว
คุณอ่ะ
วันนี้คุณโบคุณวินได้มาร่วมกับงานเปิดตัวมหาสงกรานต์ของเรานะ ขออนุญาตถามคุณ Lady First ก่อน ทางคุณโบก่อนละกันนะฮะ
ยินดีค่ะ
วันนี้ครับและปีนี้ได้เป็นนางสงกรานต์ด้วย
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าชุดไทยวันนี้สวยมาก แล้วก็เครื่องประดับเป็นเครื่อง antique ด้วย แล้วก็เป็นโบราณตั้งแต่รัชกาลที่ 5
ว้าว
คือของทุกอย่างในวันนี้คือขลังมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วค่ะว่าวันนี้รู้สึกว่าตัวเองสวยมากๆรู้สึกสวยมาก
คุณสวยจริง ๆ ครับคุณไม่ได้แค่สวยธรรมดา
คุณพูดเองเลยได้ใช่ไหม
ๆค่ะ หนูไม่รู้แหละหนู
ไม่รู้คนอื่นเขาเห็นด้วยไหมคุณ
ต้องเห็นด้วย
ต้องเห็นด้วยไหมคะ เห็นด้วยขอเสียงกรี๊ดดังๆนะคะ
สวยไหมคะ
สวยไหม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ดิฉันเห็นด้วย ดิฉันว่าปกติคุณสวยแบบสง่าอยู่แล้วพอใส่ชุดไทยเข้าไปนะ
ที่สุด
สมเป็น
ขอบคุณค่ะ
ต้องว่าเป็นนางสงกรานต์นะธงสา
นางทุงสะเทวี
จริงๆ
เทวีเป็น
ใช่
แห่งความอุดมสมบูรณ์เหรอคุณ
ใช่ค่ะ เป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็จะมีความอวบๆนิดนึงนะคะ
น่ารัก
อวบตรงไหนไม่มี จริง ๆ น่ารักก็สวยอยู่ครบทุกเม็ดจริง
โอ้
ๆ ครับ
เห็นด้วยมาก
ขอบคุณค่ะ
เนาะ
สวยทุกมุมเลย
อ่ะ ได้สัมภาษณ์นางสงกรานต์ละ
ใช่
เราครับคุณวินครับตัวแทนคนรุ่นใหม่
ครับ
วันนี้มาร่วมเทศกาลสงกรานต์แบบมีความ modern มีความสมัยใหม่ คนรุ่นใหม่ด้วย รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากครับ จริงๆ นี่เป็นครั้งแรกของวินเลยนะครับที่ใส่ชุดไทยมาร่วมงานอีเวนต์ครับ ก็
ว้าว
รู้สึกเป็นเกียรติมากที่วันนี้ได้ represent ความเป็นไทยในรูปแบบ modern อย่างชุดที่วินใส่เนี่ยมีความผสมผสานระหว่างความเป็นไทยกับความร่วมสมัยเข้ามาเกี่ยวข้องครับ รวมถึงเครื่องประดับนี้เป็นเครื่องประดับโบราณ
อ่า
นะครับที่ได้สวมใส่ด้วยครับ ก็ดีใจมากๆครับ
ยอดเยี่ยมจะไม่บอกว่าเป็น combination ที่ดีได้อย่างไรครับ ชุดหล่อความเป็นไทย หน้าก็แบบว่าเท่แบบความเป็นไทย และมีการใส่เล็บเจลด้วย Gen Z ของจริง
เพราะว่าเดี๋ยวกลัวสะท้อนความทันสมัยไม่ออกมา
อ่
โอ
ใช่เราก็เลย้ผสมผสานระหว่างความ
า ว้าว
GELBOYS กับความเป็นไทย
นี่ไงกรี๊ดได้ครับกรี๊ดได้ฮะที่สุดจริงๆครับ
เขาตั้งใจเนอะแบบทุก detail ทุกรายละเอียดเลยนะคะ
เก็บละเอียดมากค่ะ
เก็บทุกรายละเอียดเลยนะคะแหมไหนๆก็เป็นคนรุ่นใหม่นะ ได้มาในงานสงกรานต์แล้วเป็นยังไงบ้างคุณ ความรู้สึกในวันนี้
ขอถามได้ไหมประสบการณ์ที่เราเคยมีโอกาสร่วมงานสงกรานต์ที่ผ่านมาแล้วมันประทับใจอยากจะเล่าให้ฟังภาพที่มันรู้สึกว่าอยากจะเล่าเป็นยังไงบ้างครับขออนุญาตถามน้องโบครับ
จริงๆ เทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลที่โบรู้สึกเป็นอะไรที่ภาคภูมิใจมากๆ อย่างหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าได้การเป็นการรวมตัวของคนในครอบครัว ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้มาร่วมสนุกด้วยกันบวกกับชาวต่างชาติ ได้เข้ามารับชมแล้วก็ร่วมสนุกกับประเพณีของประเทศไทยด้วย ก็รู้สึก เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจมากๆเลยค่ะ
แสดงว่าเป็นทั้งเทศกาลทั้งอบอุ่นของครอบครัว
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวให้เห็นว่าคนไทยประเทศไทยของเราเนี่ยมีความดีงามยังไงบ้างเนาะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วฝั่งโน้นนะคะ
สงกรานต์และกันสงกรานต์ประทับใจอะไรบ้าง
อ๋อ ไอคอนสยาม ครับผมก็จริงๆจริงๆเนี่ยช่วงสงกรานต์ของวินเนี่ยวินรู้สึกถึงครอบครัวเหมือนพี่โบเลยครับคือรู้สึกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับครอบครัวนานที่สุดของปีครับผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็น moment ที่รอคอย แล้วก็อยากจะมีความสุขได้เล่นน้ำกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นเทศกาลที่ผมว่าเป็นเสน่ห์ของประเทศไทยมากๆครับ
เห็นด้วยเนาะเพราะจริงๆแล้ววันที่
โอ้ ใช่ไหม
13 เนี่ยเป็นวัน
ที่สุดเลยนะ เพราะฉะนั้นเชิญชวนหน่อยดีกว่าทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ ให้มาเที่ยวสงกรานต์บ้านเรากันเยอะๆเลยค่ะ ทั้งสองท่านเรียนเชิญค่ะ
เชิญคุณโบก่อนก็ได้ครับ
อ๋อได้ค่ะ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าเทศกาลสงกรานต์นะคะ เป็นเทศกาลที่น่าสนุกแล้วก็มีทางวัฒนธรรมมาให้ทุกคนได้สอดแทรกเข้าไปนะคะ ก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะ มาที่ไอคอนสยามกันเยอะนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์ทุกอย่างเขาครบครันค่ะ ทุกคนสามารถมาแบบว่าตัวเปล่าได้เลย เสื้อผ้าก็มีให้เปลี่ยน เครื่องสำอางก็มีให้แต่ง ของกินก็มีให้กิน ของช้อปปิ้งก็มีเยอะมาก แถมน้ำเขาก็จัดให้แบบจุกๆ แล้วก็ยังมีมุมที่เป็นแบบว่า Family ด้วย ก็เรียกได้ว่าครบครันค่ะ เทศกาลนี้อยากให้มาที่ไอคอนสยามเท่านั้นนะคะ
คุณโบสัญญาแล้วนะว่าปีนี้จะมาเล่นที่นี่
เจอแน่
นี่เจอกันได้นะฮะโอ้โหนี่
เจอกันได้ฝั่งนู้นบ้างสุดหล่อเรา
นะฮะเชิญครับคุณบินครับเชิญชวนสักนิดหนึ่งครับ
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนครับ จริงๆ ผมมองว่าเทศกาลสงกรานต์เนี่ยไม่ใช่แค่ชาวไทยที่รอคอย แต่ว่าเป็นเทศกาลที่ผมว่าทั่วโลกรอคอย แล้วก็อยากจะมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยในช่วงเวลาสงกรานต์นะครับก็ขอฝากที่นี่ด้วยนะครับไอคอนสยามนะครับอย่างที่พี่โบบอกเลยครับครบครันมากจริงๆนะครับไม่ว่าจะหิวคุณจะช้อปปิ้งหรือคุณจะมาเล่นน้ำอยู่ตรงนี้นะครับครบหมดเลยจบที่เดียวครับ
ดังนั้นต้องมาแล้วล่ะครับสงกรานต์นี้นะฮะอ้าวแต่ก่อนอื่นครับขอเสียงปรบมือให้กับนางสงกรานต์ของเราและตัวแทนรุ่นใหม่นะครับคุณโบเมลดาคุณวินเมธวิน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณคร
ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับ เชิญทั้งสองท่าน enjoy กับไอคอนสยามของเรากันก่อนเลยนะครับ
เปลี่ยนไป
พร้อมนะไป
อ่ะมาร่วมงานวันนี้โบเป็นยังไงบ้างแต่ง
วันนี้มาเป็นนางทุงสะเทวีค่ะ เป็นนางสงกรานต์ของประจำปีนี้ให้ไอคอนสยามค่ะ ก็มาเขาเรียกว่าอะไรมาประชาสัมพันธ์แหละค่ะว่าวันนี้เริ่มพิธีแล้วนะคะ เทศกาลสงกรานต์ของไอคอนสยามค่ะ
ความรู้สึกที่ได้ใส่ชุดไทยจัดเต็มแบบนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ชอบอ่ะชอบอยู่แล้วเป็นคนชอบอะไรที่เป็นแบบไทยๆอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยพอได้นุ่งปั๊บก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบ สวยภูมิใจมากๆเครื่องประดับก็เป็นแบบของเก่าเป็น antique เลยค่ะตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ด้วย ก็ยิ่งรู้สึกแบบว้าวเข้าไปอีก
เรามีความรู้เกี่ยวกับนางทุงสะเทวีมาก่อนยังไงไหมคะ
คือโบอ่ะเคยเป็นเมื่อ6 ปีที่แล้ว นางทุงสะเทวีก็คือเขาจะเป็นตัวแทนของความอุดมสมบูรณ์
เห็นครูไก่กับครูติ๊กบอกว่าตอนแต่งตัวถามตลอดเลยว่าผ้านี้อะไรยังไงความสนใจยังไงบ้างคะ
ชอบค่ะชอบผ้าเขาเรียกว่าผ้าแบบ ผ้าโบราณเนาะแล้วก็วิธีการทอวิธีการถักอะไรของเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีความละเอียดมากกว่าในสมัยปัจจุบันจะมีทั้งลายที่หวานแล้วก็ลายที่เท่แต่โบจะไม่ได้รู้รายละเอียดเยอะหรอกแต่แค่รู้สึกว่าโอเคเราชอบแบบนี้เราชอบแบบความที่เขามีที่มาที่ไปของแต่ละผืนนะคะ
อย่างชุดที่เราใส่อย่างเงี้ยแบบว่าเราต้อง fitting อะไรก่อนไหมครับ
ก็ มี fitting ค่ะแล้วครูเขาก็ถามว่าอยากได้เป็นแบบนี้หรือว่าปิดพุง ก็เลยบอกว่าเปิดพุงไปเลยเพราะว่าเราเป็นตัวแทนความอุดมสมบูรณ์
เราก็ เพราะแปลว่าเขาก็มี request กับทางเรานิดนึงว่าอยากได้สไตล์แบบไห่น
ว่าเราใช่ใช แต่สุดท้ายแล้วครูเขาก็จิ้มมาเป็นชุดนี้เหมือนเดิมค่ะ ขอให้เราเลือกแบบไหนก็ได้
โดยส่วนตัวชอบไหมในการแบบใส่ชุดทรงแบบ
ชุดไทยใช่ไหมชอบชอบมากๆก็คือ จริงๆชุดไทยเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันละเอียดอ่อนแล้วมันก็สวยมากๆแล้วหลายๆสีหลายๆดีไซน์ คือชุดไทยเนี่ยต่อให้เป็นไทยโบราณนะคะใครก็ตามที่นุ่งอ่ะจะดูสวยหวานหมดเลยอ่ะไม่รู้ทำไมแต่ว่า มันจะมีความแบบส่งคนใส่ สุด
เพราะอย่างทีนี้มันก็จะโอ้ออร่า เนาะ แล้วคุณโชว์ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ
สวย
เนี่ยไงเนี่ยอย่างนี้ไง
มีหมดเลย
เมื่อกี้ตอนเข้างานก็นั่งเสลี่ยงเลยนะคะลอยเลยนะ
ใช่ค่ะใส่เสลี่ยงไป สูงมากเสลี่ยงสูง สั่นด้วยเสลี่ยงสั่นด้วย
สวยลอยมาเท้า
ใช่เพราะว่านางทุสาเทวีปีนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ เขาก็จะสั่นนิดหน่อย
เราเกรงไหมคะตอน
นิดนึงเพราะว่าอยากให้ทุกอย่างมันออกมานิ่ง เอาเสมือนว่าเราไม่ได้กลัวอะไรใช่
เชิญชวนคนมาเที่ยวสงกรานต์ที่นี่ไอคอนสยาม
ได้ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะโบเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าทางไอคอนสยามเขาจัดเต็มจริงๆ ก็คือถ้ามาตัวเปล่าก็สามารถเล่นสงกรานต์ร่วมกับพวกเราได้เลย เขามีอุปกรณ์ให้ มีห้องอาบน้ำให้ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ มีแป้งเปิงมีทุกอย่างเครื่องสำอางก็คือใคร เล่นน้ำแล้วอาจจะเหมือนลักษณะจมน้ำปากซีดก็เติมปากกันได้เลยนะคะเขามีหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ อ๋อแล้วก็ที่สำคัญสำหรับใครที่มาเป็นครอบครัวนะคะ ก็มีมุม Family เด็กน้อยก็คือปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อ่ะใส่ชุดไทยช่วงนี้เรื่องใส่ชุดไทยบ่อยเพราะว่าในละครจบไปเมื่อคืน
ใช่ ใช่ค่ะ จบแล้ว
ตบมือค่ะเรตติ้งปังมาก ราซอเรตติ้งสุดปัง
ขอบคุณสำหรับเรตติ้งค่ะ แล้วขอบคุณสำหรับที่ชื่นชมละครพวกหนูนะคะ ขอบคุณพวกพี่ด้วย ที่ทำงานกันอย่างหนัก กัดหนูทุกวันเลยขอบคุณครับ
หายเหนื่อยเลยไหมพี่โบ
หายเหนื่อยหายเหนื่อยตั้งแต่หลาย ๆ คนเริ่มเอ็นดูแม่บุญตา แล้วก็หลาย ๆ คนได้เขาเรียกว่ารู้จักคนนวัดมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็นักแสดงฝั่งนางคณิกาพี่จอยเรนีหรือว่าพี่ท็อปดานีนุชหรือว่าใครก็ตามฝั่งคุณแม่ ก็คือทุกคนรักหมดเลย รักทุกตัวละครเลย
เมื่อวานมีของโบนัสทางป้าแจ๋วไหมคะทำดีขนาดนี้
ไม่คาดหวังเลยว่าจะได้
แต่ถ้าได้ก็ดี
ถ้าได้ก็ดีเนี่ยแต่เดี๋ยวป้าเขาจะพาไปเลี้ยงข้าว ป้าเขาบอกว่าถ้าขึ้น4อ่ะเรตติ้งขึ้น4อ่ะเดี๋ยวพาไปกินข้าวเลยเพราะว่าเตรียมตังค์เลยค่ะขึ้นแน่วันแรกมาขึ้นเลย แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวต้องหาวันไปแก้บนกับป้า เพราะว่าป้าเขาบนไว้ว่าถ้าเรตติ้งมีเลข8ติดขึ้นมาอย่างเงี้ย ต้องไปรำบวงสรวงกัน ที่นครพนมอีกรอบนึง
โบต้องลำ
ไม่รู้ว่าป้าบนแบบไหน
แต่คิดว่าโดนแน่น่าจะมีเราอยู่
ตอนป้าบน ถ้าป้าบนว่าจะให้นางคณิกาทุกคนมาลำ ก็จะได้เห็นนี้ลำเหมือนกัน
ได้มีป้าได้มีเกิดไว้ไหมวะโบมีคิวไหมต้องซ้อมอะไรอย่างเงี้ย
พูดเมื่อคืนแล้วค่ะ ป้าพูดแต่ตอนแรกยังไม่เห็นตัวเลขพอเห็นตัวเลขปั๊บ เตรียมตัว
เราพร้อมไหมอ่ะเราก็สายนะ
พร้อม สบายแค่แบบ
เนี่ยนะโบเมลดาทำได้ทุกอย่างนะเห็นไหม
ไม่ได้ เพราะว่าไม่มีเวลาให้ พรุ่งนี้ต้องไปเจอป้าตือก่อน
อ่ะ ช่วงนี้ก็คือ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love หวานหวานพอล่าสุดคือฝ่ายชายเขาลงรูปจน คนเข้าใจผิดไง
แล้วมีคนทักมาถามด้วยยินดีด้วยนะบอก เรื่องอะไรนะ เรื่องไหน ก็เขาขอแล้วไม่ใช่หรอบอกขออะไร นี่ก็แบบงงไปแป๊บนึงแล้วเขาก็แบบส่งข่าวมาให้ดูอะไรเงี้ยบอกฮะ มันเป็นอย่างนั้นได้ด้วยเออ คือรูปนั้นเป็นรูปงานแต่งก็จริงแต่เป็นงานแต่งของเจมส์จิ นะเจมส์จิกับโฟมแล้วก็แสงมันสวยอะไรมันสวยแหละแค่นั้นแหละค่ะคือเขาอ่ะเป็นคนที่ต้องลงรูปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้ใน IG มันมีรูปเรียงกันเป็นแบบท้องฟ้าเส้นตรงนางก็เลยเอาเราไปด้วยเพราะว่าตรงนั้นมันรวมตัวกันแล้วมันสวย
อ่า แต่ว่าคือพอเห็นแล้วว่าเออเราถูกขอตอนไหน
งงเหมือนกัน นิ้วก็ว่างนะ
เออ
มือก็ยังไม่หนักเลย แบบยังยกมืออวดไม่ได้เลย
แล้วคุยกับเขาไหมถามเขาไหมเออยังไง
ถามไหม ไม่ถามเลย <laughs> ไม่คาดหวังละกันถามไปเดี๋ยวเขาบอกว่าเฮ้ยเร่งเราหรือเปล่า
ไม่หมายถึงว่าถามเขาไหมบอกว่าลงเนี่ย
เห็นเธอลงรูปนะ
ลงเนี่ย
อุ๊ยร้อนตัวปะ ยังไม่ได้ถาม
อะไรไม่ได้
ช่วงนั้นเขาอยู่เวียดนามพาครอบครัวไปเที่ยว
เพราะล่าสุดเขาตอบ เขาออกงานวันนี้ไง
เขาว่าอะไรบ้างคะ
เขาก็บอกว่าเป็นนางรูปเก่ารูปเก่าเล่าใหม่
ใช่ใช่นางเศร้าท้องฟ้าหนูก็ชอบ ขอโทษ
ก็คือลงรูปดีเลยเป็นเหตุ
โอ้ดีเลยมากเลยค่ะตั้งแต่ต้นปีปะ
ก็คนเขาก็นึกว่านี่ไงเพราะว่าในงานช่องสามพวกคุณก็คือหวานฉ่ำมันยังไงล่ะหวาน จอมเลย การเตะลูกจุดโทษมันต้องมีกำลังใจขนาดนั้นเลย
เผื่อหลายๆคนยังไม่รู้ว่าโบเป็นแฟนอเล็ก
อ๋อ ยังมีคนไม่รู้อีกเหรอ แต่ว่าเหรอ
เผื่อหลายๆคนยังไม่รู้ก็เลยต้อง แสดงให้ดูนิดนึง ว่าความรักของเรามันหวานชื่นรื่นรม อย่าให้ถึงวันนั้น เตรียมเช็ดชู่เลย
หลายคนแซว
ค่ะ
มันเป็นเรื่องปกติของคู่เรา
หนูว่ามันเป็นเรื่องปกติของคู่รัก หอมแก้มกันคือปกติมากมันเรียกว่าให้กำลังใจแหละเพราะว่าตัวเขาเองอ่ะอยู่ช่องสามมาเป็น10 ปีเนาะก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันที่ไม่เคยเตะเขาเลย ไม่เคยเตะเข้าเลยแม้สักครั้งเดียว ปีนี้เป็นปีแรกที่เตะเข้าทั้งลูกโทษแล้วก็ทั้งในสนาม
เพราะว่าเขาไม่ได้เขาเป็น man of the match
เพราะอะไรเพราะเป็นปีแรกที่เขาได้เตะเข้า
เพราะว่าเป็นแฟน กำลังใจดีหรือเปล่า
เขาเป็นแฟนเราแล้วก็เป็นเราหอมแก้ม
คือ รางวัลจะต้องมาให้เราแล้วแหละรางวัล man of the match
ก็ต้องมากราบไหล่กันสักนิดนึงอะค่ะ สนุกสนุกยิ้มยิ้มใหญ่เลย มาไม่อีกค่ะไม่สนุกแล้ว
ไม่คู่เราหวานอย่างนี้ปกติอยู่แล้วใน
ปกติ
เป็นคู่เป็นสองคนที่แบบโชว์ความรักแสดงความรักต่อกัน
แสดงความรักต่อกันอยู่แล้วบ่อยๆ เป็นปกติค่ะกลัวลืม
ใครลืมใครลืม
ต้องแบบ ลืมทั้งคู่ ต้องเตือนกันนิดนึง
โบเคยพี่แซวไหม
ฮะ
วันนั้นพี่เขาแซวไหมแบบว่าคนอื่นอะไรเงี้ย
เขาน่าจะวุ่นวายเรื่องอื่นกันอยู่ค่ะแล้วเลยลืมแซวกันเพราะส่วนใหญ่เขาเหมือนไปโฟกัสที่เลขเสื้ออเล็กมากกว่า ค่ะ
โบคิดไหมว่าสัมภาษณ์เราต้องทำมีม
คือก็ไม่ได้อยากจะถามก็ไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองเป็นมีมขนาดนั้น พอมันเกิดขึ้นแล้ว
ต้องทำต่อไป
ก็ต้องยอมรับ
หรือว่าเป็นมีมต่อไป
ก็คนไทยอยากรับชมอะไรแบบนี้แหละค่ะ อยากหรือว่าอยากฟังพงศาวดารโบเมลดาบ้าง ค่ะ โอเคค่ะ
สงกรานต์ไปไหน
สงกรานต์ไปไหน อาจจะมาไอคอนสยาม สักวันหนึ่ง แล้วก็อาจจะไป นั่งดูท้องฟ้า น้ำทะเล
กับพี่อเล็ก
กับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลายคนเลยค่ะ น่าจะหลายคนเลย
พักผ่อน
ค่ะ อะไรนะ
พักผ่อน
ที่พักผ่อนพักบ้างแบบวันหยุดพร้อมกันทุกคนเนาะเราก็ได้หยุดบ้าง
โอเค ขอบคุณค่ะเหนื่อยไหม เหนื่อย ฉันไม่เหนื่อย โบคิดว่าพี่เหนื่อยปะโบคิดว่าพี่เหนื่อยไหม
ได้หัวเราะกลับบ้านไปก็โอเค
ฉันยังจำวันนั้นที่สัมภาษณ์ตอนที่อยู่เลยฟุตบอล
โบถอยมาหน่อยลูกถอยมาหน่อยลูก
เอาไปโบไปฝั่งนู้นก่อน
ถอยมาทางนี้ลูกโอเคจ้าสวยมากจ้าเยี่ยมมาก
น้องโบเดินมานิดนึงได้ไหมคะ